ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอนาน
ไม่เป็นไรครับ รอไม่นานครับ
อยากสอบถามอะไรผมเชิญถามได้เลย
ครับ คือข้อกำหนด ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เนี่ยมีข้อกำหนดเกี่ยวกับบริบทขององค์กร แล้วก็เกี่ยวกับความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ในเรื่องของการจัดทำระบบคุณภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเลยอยากจะสอบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ครับเอ่อเราจะเริ่มอะไรกันก่อนดี
ทางบริษัทได้มีการพิจารณาปัจจัยภายในภายนอกที่เกี่ยวกับระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับ
เอ่อคือผมไม่เข้าใจคำถาม
อ่าครับ คือในการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจรวมถึงการดำเนินการจัดทำระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมเอ่อจะต้องมีการพิจารณาถึงปัจจัยภายในและภายนอกองค์กรที่มามีผลกระทบกับผลลัพธ์ที่ต้องการทั้งทางบวกทางลบเนี่ยหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายในภายนอกนี้มันมาเป็นความเสี่ยงและโอกาสยังไง และองค์กรจะจัดการกับมันยังไง จะบูรณาการเข้ากับธุรกิจขององค์กรยังไงบ้าง
อืมผมเข้าใจละอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแผนธุรกิจของบริษัทเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวคุณดูตามจากแล็ปท็อปนี้ได้เลย
ครับท่าน
ปัจจัยภายในและภายนอกที่คุณพูดถึงเนี่ย ผมได้ใช้ SWOT ในการพิจารณา ในปีนี้ก็มีการกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นปี เนี่ยอ่าเห็นไหม ปัจจัยภายในก็คือจุดแข็งและจุดอ่อน ส่วนปัจจัยภายนอกก็คือโอกาสและอุปสรรค
ครับอืมแล้วจากการพิจารณาตรงนี้ท่านได้เอาไปทำอะไรต่อครับ
ผมก็เอาไปกำหนดเป็นเป้าหมายหลัก ผมเรียกว่าเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ จากการพิจารณาบริบทที่เกี่ยวข้องนี่แหละ แล้วก็จากนั้นเอาไปกำหนดเป็นแผนงานหลักระดับองค์กร แล้วก็แต่ละฝ่ายก็จะรับเอาไปกำหนดเป็นเป้าหมายแล้วก็แผนงานของแต่ละฝ่ายต่อไปอ่าอย่างปีนี้เนี่ยอ่ามันมีปัจจัยภายนอก มีเทรนด์ในเรื่องของการเก็บข้อมูลสารสนเทศต่างๆ บนบนระบบ Cloud Server ซึ่งทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ ทางฝ่าย ไอ ที ก็เลยจะรับเป้าหมายนี้ไปเป็นไปกำหนดเป็นแผนงานของฝ่าย
เป้าหมายที่ว่าเนี่ยมันเป็นเอ่อเป้าหมายตัวเดียวกันกับที่ระบุไว้ในระบบ ไอ เอส โอ หรือเปล่าครับ
อ๋อตัวเดียวกัน ผมทำระบบ ไอ เอส โอ ก็คือต้องการปรับปรุง อยากให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับธุรกิจ ผมไม่ได้ทำเพื่อต้องการแค่ให้ได้ใบรับรอง อันนี้ผมเน้นมากๆ แล้วก็ผมจะคอยบอกลูกน้องแบบนี้เสมอๆ
และในด้านสิ่งแวดล้อมล่ะครับท่านได้มีการพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องไหมครับ
นี่ไง กลยุทธ์หลักอีกอันหนึ่งของเราก็คือการเน้นสร้างภาพลักษณ์ด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงปรับปรุงการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ผมก็เลยมีแผนที่จะให้ได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ในปีนี้ให้ได้ แล้วก็มีแผนอบรมแผนปรับปรุงอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด คุณไปดูรายละเอียดที่ อี เอ็ม อาร์ ของเราได้เลย
ครับ เอ่อแล้วได้มีการพิจารณาความต้องการ และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆไหมครับ ในการวางแผนธุรกิจตรงนี้
แน่นอนผม ได้ให้มีการระดมสมองกันในระดับผู้บริหาร เพื่อระบุว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราเนี่ยมีใครบ้าง เขาต้องการอะไรคาดหวังอะไรจากเรา มันเป็นความเสี่ยงยังไงเป็นโอกาสยังไง แล้วก็ถ้ามันมีความสำคัญก็จะให้มีการเอาไปพิจารณาจัดทำแผนต่อไป เหมือนเรื่องสวัสด์เมื่อตะกี้เลย อ่ะเดี๋ยวคุณดูจากเอกสารการประชุมนี้ก็ได้
ครับ เอ่อ ในการจัดทำระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อม ท่านได้มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำ รวมถึงการสนับสนุนให้มีการจัดทำระบบนี้ยังไงบ้างครับ
อืมผมได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา ซึ่งก็คือบรรดาผู้บริหารของฝ่ายต่างๆนั่นแหละ ผมก็ได้ให้นโยบายไปปฏิบัติ แล้วก็มีการประชุมติดตามผลงานกันทุกเดือนใน Management Meeting ทุกฝ่ายจะต้องเอาผลงานมา present แล้วก็ในทุกๆหกเดือนก็จะมี Management Review อีกครั้งหนึ่ง
ใน Management Meeting แล้วก็ Management Review เนี่ย ท่านได้มีการเข้าประชุมเพื่อติดตามด้วยตนเองหรือเปล่าครับ
แน่นอนผมติดตามด้วยตัวเอง ติดขัดตรงไหนขาดเหลืออะไรจะได้สั่งการเลย เรื่องทรัพยากรผมสนับสนุนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว เนี่ยคนดูจากแผนงานต่างๆนี่ก็ได้ ปีนี้ผมอนุมัติไปก็จำนวนเงินก็มากโขอยู่
นอกจากระดับผู้บริหารผู้จัดการฝ่ายแล้ว พนักงานทั่วไปล่ะครับ ได้มีการสื่อสารให้เขาทราบถึงความสำคัญของการทำระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมบ้างไหม
เรามีการประชุมพนักงานทุกสามเดือน ผมได้พูดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยังได้มอบหมายให้กับ ทาง เอช อาร์ ได้สื่อสาร สร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อม เขาก็จะมีสื่อของเขาอยู่นะ มีพวกบอร์ดข่าวสาร มีเสียงตามสาย
ท่านได้ส่งเสริมให้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในองค์กรยังไงบ้างครับ
ในที่ประชุม Management Meeting เราจะพูดเรื่องนี้กันตลอด ผมได้ให้แต่ละฝ่ายทำโครงการปรับปรุงมาเสนอ ผู้จัดการฝ่ายก็ต้องไปสอนลูกน้องของตัวเอง ดึงลูกน้องมาร่วมทำโปรเจกต์ด้วย อ๋อ แล้วในแผนปลายปีนี้ เราจะให้มีการอบรมเรื่องไคเซ็นด้วย
ครับ แล้วท่านได้ส่งเสริมให้มีการใช้แนวทางเชิงกระบวนการหรือ process approach แล้วก็การคิดบนฐานของความเสี่ยงยังไงบ้างครับ
Process approach เหรออืมหมายถึงการพิจารณา input output ของกระบวนการอะไรนั่นหรือเปล่า
ใช่แล้วครับท่าน
Process approach กับ risk based thinking เนี่ย ผมให้เอามาใช้ด้วยกันได้เลย คือเราจะมีการอบรมเรื่องของการกำหนดความเสี่ยง โดยการใช้ process approach ที่ว่าเนี่ย ก็จะได้ความเสี่ยงของแต่ละกระบวนการออกมา ทีนี้พนักงานแต่ละส่วนก็จะต้องเข้าใจความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับของตัวเองอผ่านมุมมองของการวิเคราะห์ Input Output นี่แหละ เดี๋ยวตรงนี้คุณไปขอดูเอกสารจากแต่ละฝ่ายได้เลย
ผมขอดูเอกสารนโยบายคุณภาพและสิ่งแวดล้อมหน่อยครับ
อ่า นี่ครับ
ท่านได้สื่อสารนโยบายนี้ยังไงบ้างครับ
ผมได้ให้ทาง เอช อาร์ เป็นคนสื่อสาร เขาก็จะมีช่องทางการสื่อสารอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อตะกี้แหละ
ได้มีการสื่อสารออกสู่ภายนอกไหมครับ
นโยบายเราอยู่ในเว็บไซต์บริษัทเลยครับ แล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมีการสื่อสาร อย่างเช่นฝ่ายขายเนี่ยเขาก็จะสื่อสารนโยบายให้กับลูกค้าอ๋อเราได้มีเขียนไว้ในโบชัวใน Company Profile พวกนี้ด้วย
ท่านได้มีการกำหนดอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบในบริษัทยังไงบ้างครับ
ดูจากตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยผังองค์กร ผังการบริหารงานของแต่ละฝ่าย ผมกำหนดไว้แบบนี้ ส่วนหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งเนี่ยได้มีการกำหนดเป็น job description อันนี้ไปขอดูที่ เอช อาร์ ได้เลย
ได้ครับคำถามสุดท้ายครับ ท่านได้มีการกำหนดผู้รับผิดชอบด้านระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมที่ต้องคอยรายงานประสิทธิผลต่อท่านโดยตรง ได้กำหนดตรงนี้ไว้ไหมครับ
คุณคงหมายถึง คิว เอ็ม อาร์ แล้วก็ อี เอ็ม อาร์ ใช่ไหม ผมได้กำหนดให้คุณสมพงษ์ผู้อำนวยการฝ่ายแอดมิน เป็นคนรับผิดชอบทั้งสองระบบ ได้มีการติดประกาศให้พนักงานทราบและ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็คงจะได้คุยกับคุณสมพงษ์
ขอบคุณท่านประธานมากครับ
ครับ